Eles tão maluco tentando entender a fórmula mágica pra enriquecer. Quer saber, nasci no Piauí pra tu ver, mais cedo ou mais tarde vai acontecer. Quer o ouro e a prata, mas não quer sofrer. Tu quer custar, mas tu não quer morrer.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับเกม Realm of Ninja วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสัตว์อัญเชิญนะฮะ มาตัวแรกกันดีกว่า เอมมะ skill คือสร้าง damage นินจุสึเท่ากับโจมตีคาถาอัญเชิญ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ unit จัดส่วน เอช พี ต่ำสุดและมองข้ามป้องกัน ตัวที่สองเลย เอ่อ ฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ เอช พี จากคาถาอัญเชิญก็คือสามารถเพิ่มเลือด ตัวที่สามก็สร้าง damage ไทยุสึ สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีคาถาอัญเชิญศัตรูทั้งหมด ก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมด อันนี้โจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้ง แต่ละครั้งสร้าง damage นินจุสึก็คือตีได้ต่อเนื่อง ห้า ครั้ง ตัวต่อไป สร้าง damage ไทยุสึ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีคาถาอัญเชิญ คล้ายๆตัวเนี่ย คล้ายๆซาลาแมนเดอร์เนี่ย ต่อไปอีกา ลด critical สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับศัตรูสองตัวที่มี เอ ที เค สูงสุด เดี๋ยวเดี๋ยวลดก่อน ลด critical สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับศัตรูสองตัวที่มี เอ ที เค สูงสุด ก็คือลด damage คีให้ลดลงอะ ตัวต่อไปเต่า ไล่เอฟเฟกต์ป้องกันโล่ค้างให้สาม unit ฝ่ายแถวกลางและหลัง ก็คือเพิ่มป้องกันเพิ่มโล่ให้ unit แถวกลางและแถวหลัง ตัวต่อไป สามารถขับไล่สถานะด้านลบทั้งหมด สาม unit ไฟทั้งหมด ส่วนตัวต่อไปก็คือ ตัวนี้สร้าง damage นินจุสึเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายคาถาอัญเชิญใส่ศัตรูทั้งหมด แต่ละเป้าหมายมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปตัวนี้ ความสามารถสร้างนินจุสึ damage ที่มองข้ามโล่ก็คือตีข้ามโล่ ตีโดยไม่โดนบล็อกอ่ะ นั่นแหละ ตัวต่อไปกบแดง ธรรมะ ตัวกามะสามารถค่า เอช พี เอ่อให้กับฝ่ายทั้งทีม เอช พี ก็ฐานเชิญ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวก เอช พี เป้าหมาย หกเปอร์เซ็นต์ ใจเย็นดิเพื่อนอย่าเพิ่งโทร อัดคลิปอยู่ ซึ่งตัวที่ท็อปเซิร์ฟได้นำใช้ก็มีแค่สี่ตัว นี่อีกาแล้วก็ ตัวเนี้ยขับไล่สถานะลบกับกบแล้วก็เต่า สี่ตัวเนี้ย ที่นิยมใช้กัน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย